สวัสดีค่ะ นักศึกษา M B A PhangNga รุ่นที่สองทุกๆคนนะคะ เราไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีสำหรับการต้อนรับนะคะ แนะนำท่านอาจารย์ประจำวิชาใหม่ แล้วก็เป็นวิชาแรกในเทอมสุดท้าย โอ้ พวกเราได้ยินแล้วคงดีใจกันมาก ว่าเราฝ่าฟันสิ่งต่างๆ จนมาถึงเทอมสุดท้ายของการเรียนแล้วนะคะ วิชาแรกก็คือ BUS เจ็ดหนึ่งศูนย์หก ประเด็นสำคัญปัจจุบันทางด้านการจัดการ เพราะพวกเราเรียนสาขาการจัดการนะคะ อาจารย์ผู้บรรยายเนี่ย โอ้โห เรียกว่าคัดมือหนึ่งมาทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านแรกที่จะได้เจอกับพวกเราก่อนในสองสัปดาห์แรกก็คือท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกวลินเศรษฐกรนะคะ อาจารย์ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านบริหารธุรกิจ ธุรกิจระหว่างประเทศที่จุฬานะคะ แล้วก็ไปเรียนโทกับเอกนะคะ ทางด้านการจัดการโดยตรงเลย ที่มหาวิทยาลัยโทโคคุประเทศญี่ปุ่นนะคะโหประสบการณ์ท่านเรียกว่าหนาแน่นมากเลยนะคะ ท่านมีงานวิจัยมีผลงานวิชาการหลากหลายเลยนะคะ และอีกสองสัปดาห์สุดท้ายพวกเราก็จะได้พบกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์ปรเมศบุญนำสิริกิจนะคะ อาจารย์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านศิลปศาสตร์การจัดการโรงแรมที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ปริญญาโท ทางด้าน Hospitality จากมหาวิทยาลัยจอห์นสันแอนด์เวลส์นะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็จบเอกในสาขาด้านของการจัดการมรดกทางสถาปัตยกรรมและการท่องเที่ยวจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ อาจารย์ปรเมศเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่หาตัวจับยากนะคะ ที่ท่านจะเรียนเชี่ยวชาญทางด้านการโรงแรมการท่องเที่ยว แล้วมองเห็นว่าพวกเราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ นะคะเกี่ยวข้องกับงานทางด้านโรงแรมท่องเที่ยวจะได้ประโยชน์มากๆนะคะ ก็เช่นเดียวกันยังคงเป็นการเรียนออนไลน์ แล้วก็จะมีเทปบันทึกให้นักศึกษาได้ทบทวนย้อนหลังนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนเก็บเอาความรู้ไปให้ได้เยอะๆนะคะ และแอบโฆษณาต่อท้ายนิดนึง ยังรับสมัครรุ่นสามอยู่นะคะจำนวนจำกัดมากๆ เราจะปิดรับสมัครปลายเดือนเมษายนนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องชวนน้องนะคะ เพื่อจะได้มาเรียนเป็นรุ่นสามเป็นรุ่นน้องของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ